สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอานะคะวันนี้น้องแพทพามาเก็บหอยนะคะหอยกาบเดี๋ยว
เก็บหอยกาบฝรั่งจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อหอยกาบฝรั่ง
เก็บหอยกาบ มากับน้องแพทอีกแล้วค่ะไปเราไปดูกันเลยค่ะเก็บหอยกันเลยดีกว่าลุย
ลุยเด้อมาเบิ่งสองสาวลุยเด้อพี่น้องเด้อมา
สองสามจ้ะไปมา
ไม่มีตัวตัวแสดง
ใช่
ตัวแสดงแทนต้องแสดงเองเด้อพี่น้องเด้อ
แสดงแทนไม่มีค่ะต้องแสดงเองค่ะ
พี่พรเอาถุงมือคนละข้างค่ะ
เอาข้างซ้ายเก็บ
เวลาเราล้วงหอยไง
เออใช่ใช่ลง
พี่น้องมาดามกับสิบ่าเอาตลกเนี่ยเด้อจ้ะเด้ออันขาดอันคุณ enjoy lifestyle
เดี๋ยวก็มาไหม enjoy
eco in Denmark ค่ะละจ้ะแล้วสีมาอยู่ แล้วก็ให้กระเพราให้สามีให้เรามาลุยที่หลังแพทลุยกับพี่พรก่อนจ้ะบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสเด้อพี่น้องเด้อ
อืม จ้ะ นี่ได้น้องเพชรเข้าคลิปอีกแล้วได้
จ้ะ
<laughs> ได้คน
ไปด้วยกันพี่พรมันก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่ได้คนช่วยพูดแล้ว
เออ ไม่ก็ไป เราก็ทำด้วยกันก็เป็นเพื่อนกันล้างถังก็ได้พี่น้องจ๋า
อืมนี่ไงหอยนี่ไงคะนี่นี่ได้แล้วนี่
เดี๋ยวเด้อถ้าสิจกมาให้เบิ่งเด้อ
นี่ค่ะไปแล้ว
เจอยังพี่พร
เจอแล้วค่ะนี่
ถ้ายังไม่เจอสักตัวเลย
เพราะว่ามันน้ำมันขุ่นอะเนาะ
อืม นี่ไงโว้
โอ้ตัวเบลอเลย
อุ้ยพี่น้องจ๋า
ตัวใหญ่มาก
ตัวแรกของเจ้า
เดี๋ยวขยับนิดหน่อย
เราล้างให้สะอาดเลยพี่พร
จะล้างไปเลยนะอืม
เราล้างไปเลย เราจะได้ไม่ต้องไปทำงานเยอะไงที่บ้านนะ
ใช่
นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาน้องเพชรก็ข้างซ้ายเหรอถุงมือเอาแต่ข้างซ้ายมา
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ก็ข้างซ้าย
จริงเหรอคะอ้าว
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่มันใส่ได้ทั้งสองด้านเหรอพี่พรเออเหมือนกันเลยแล้วมันข้างขวาไปไหน
อ๋อ <laughs> เก็บข้างซ้าย
แค่ถนัดซ้ายค่ะพี่พร
เหรอเออดี
จ้ะ มาเด้อมามวนน้ำกันพี่น้องจ๋าบ่ต้องอยากเบิ่งแน่น้ำเด้อเดี๋ยวสิโจกขึ้นมาให้เบิ่งจ้ะ
เออ
เพราะว่าหยังน้ำคุณเบิดแล้วแพทกับพี่พรลุยเบิดแล้ว
น่ใช่ โอ้จะน้ำขุ่นมันแหละ
คุณคุณคุณไม่เป็นไรสระเราเอง
สระเราเองนี่ค่ะ
สาเฮาเองพี่น้องเอ้ยมวนมวนน้ำกันจ้ะ
น้ำเย็นเหมือนกันนะเนาะ
น้ำเย็นดีนะเรามีชุด
เออดีนะเราไม่ชุด
ถ้าไม่มีชุดพี่พรนี่แย่เลย พี่พรเล่าสุดมาให้แพทเด้อจ้ะแพทลองเลยแพทใส่ได้แพทสิไปสื่อมาใส่สุด
เออ อันนั้นแหละ
ดาวอังคารสุดจักรวาล
ใส่น่ารักด้วยใส่แล้วน่ารักเลยชุด
ขอบคุณค่ะหย่องกันเอง
อ้าวจริงๆใส่แล้ว
นี่จ้ะพี่
ถ้าไปเอาเล็กก็ไม่ได้นะใส่ไม่ได้ละ
จ้ะ มันก็จะรัดเนาะ
จ้ะ
มันก็จะรัดเรามือนี้แพทลงมือเองเลยเด้อวันนั้นพี่พี่จอยแกลงมือให้วันนี้
อ๋อวันนี้ลง
ระวังหอยตายด้วยเด้อพี่
จ้ะ
หน่วยบางหน่วยนี่ตายพี่น้อง
โอ้น่ากินเนาะ
จ้ะ
ตัวมันน่ากินอ่ะโอ้ย
ก็พอเดี๋ยวเอาไปหลายเดี๋ยวจะเอาแต่พ่อกินพี่น้องเลย
ใช่ใช่ใช่นะเอาถ้าพอกินได้ค่ะนี่
เดี๋ยวเราค่อยมาเอาใหม่พี่พร
ใช่เนาะ
พี่น้องจ๋า
อืมนี่น้องแพท สี่ตัวแล้วอยู่ด้วยกัน
โอ้ โอ้เอาให้พ่อแม่พี่น้องดูหน่อยพี่น้อง
สี่ตัวแล้วมันอยู่ด้วยกัน
พอเราได้สี่โต
ทีเดียว
สี่โตกัน
ล้างก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยล้างทีนะ
เลิกงานแล้วกับพี่พ่อแล้วมาล่ออยู่หม่องเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเลิกงานแล้วก็เลยพากันเลยมาเลยจ้ะ
วันวันพฤหัสนั่นแหละเดี๋ยวพฤหัสเดี๋ยวจะร้อนกันละ
อืมทั่วแล้ว
หมดทั่วแล้ว
วันพฤหัสนี่แพทย์หยุด แพทย์นัดกับพี่พรเขาไปทั่วกันเถอะ
จะพากันทัวร์
ให้เรามาหาแพทย์อยู่เฮือนจ้ะ แล้วก็ไปกัน อ๋อพี่น้องได้อีกตัวหนึ่งแล้วจ้ะ
จะพากันทัวร์
ได้หลายตัวเลยเด้อ
อืม
ได้หลายเลยเด้อจ้ะเด้อ
งมไปมันก็เจอเลยเนาะ
เจอเจอค่ะเพราะเขานอนอยู่เรามองเหมือนไม่เห็นนะพี่พรแต่ว่า
จ้ะ เราลงไปมันก็เจอละ
พอเราจับลงไปแล้วเจอ น้ำนี่ว่าต้องห่วงพี่น้องขุ่น
คุณปะ
<laughs> พี่พรเข้าใจไหมน้ำขุ่น
เข้าใจจ้ะพูดเหมือนกันคุณ
เออ
ภาษาบ้านพี่ก็พูดคุณ
น้องโบ อ่าไม่ใช่น้องโบ
น้องโบอยู่นั่นแหละ <laughs> ตัวเองกับน้องโบ
แพทหลงสาวพี่น้องเอ้ยเจนนุ่นโบ
น้องนุ่นไม่มาวันนี้น้องนุ่นอะ
จำซื้อจากของบ่ได้
น้องนุ่นไม่มาวันนี้น้องนุ่นทำงานไกล
น้องนุ่นทำงาน เดี๋ยวแพทล้างดีๆก่อนเดี๋ยวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจกแล้วเดี๋ยวพี่จอยมาจกต่อ แล้วก็
พี่จอยต้องเอาชุดพี่
ชวน เออเดี๋ยวเราชวนชวนชวนพี่จอยเดี๋ยวไปดูคณะทะเลกัน
จ้ะเออเนาะ
อืม
ไปนะวันนี้นะ
ชวนชวนแกไว้อยู่เนี่ย
เออ จ้ะ
แพทบอกแกไว้แล้ว
อุ้ยดี น้ำมันขุ่น หมดเลย
ลมแห้งจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยลมมาเป็นช่วงๆนะจ๊ะ
เพชรทำยังไงน้ำไม่เปียกเสื้อเนาะเปียกหมด
แพทไม่ลงลึกไงคะพี่พร
อ๋อ
แพทเอาอยู่แถวเนี้ยเนี่ย จับอยู่แถวเนี้ย
จ้องจ้อง
งุ่มบักหอยกัน
จ้องดูไป ไม่อยู่ตรงโอ้ยเปียกแล้ว ยืนจ้องดูหอย
ฝรั่งฝรั่งยางผ่านไปผ่านมากันแน่
ทำอะไรกันวะ
โอ้ยมาจับหอยซอยข่อยเด้อของเจ้าเนี่ยของกัน
โอ้ยข้างๆมันก็เยอะอยู่เนาะ
ค่ะเยอะ อุ้ยแพทได้หลายโตเลยพี่น้อง
ค่ะ
สี่โตเลยแต่ว่าเดี๋ยวล้างก่อนเด้อ วันนั้นน่ะพี่จอยแกลงแกใส่กางเกงขาสั้นเลยนะ
อ๋อเหรอโอ้โหไม่หนาวเลยนะ
เออ แต่พี่จอยแกไม่ค่อยหนาวนะพี่
เลยอืมเป็นบางคนอะเนาะ
เออแกบอก
ตอนคลอดลูกเสียเลือดเยอะอะไรเงี้ย ก็จะหนาวบ่อย
โอ้หน่วยนี่ใหญ่แห้งพี่น้องจ๋า
ไม่แห้ง
พาพี่น้องเฮ็ดแบบสิ่งแปลกๆใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ สิพาเฮ็ดสุอย่างหั่นล่ะ
จ้ะ
สิพาเฮ็ดเบิดสุแนว
ทุกแนวเลยแหละ
สุแนว <laughs> สิหา สิหาแนวมาให้เบิ่งอยู่ตลอดอะล่ะจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า
เออ
ต้องดูนะจ๊ะ มีคำสั่งได้แบบนี้นี่คือคำสั่งต้องดูนะจ๊ะ
นี่คือคำสั่ง
<laughs> เว้าหยอกเว้าหัวเด้อพี่น้องเอ้ยม่วนๆน้ำกัน
ใช่
โอ้ยม่วนๆน้ำมาดาม
มันน้ำกันนี่
มาดามก็เว้าผิดเว้าถือ พูดผิดตลอด
น้องน้องแพทยังดีกว่าพี่ พี่อะสิพี่เพิ่งเริ่มทำ
ไม่แพทนะเป็นถึงแพททำนานแล้วแพทก็พูดผิด
ทำนานแล้วก็ยังผิดใช่ไหม
แพทพูดผิดแพทพูดแบบ ปนเปเหหัน
นี่ค่ะ
ผัก ไอกระเทียมแพทก็เรียกไอผักเสี้ยนแพทก็เรียกกระเทียม
เออ
กระเทียมก็เรียกผักเสี้ยน
แยกกลับกัน
เรียกกลับกัน พูดผิดพูดถูกอยู่เนี่ยประจำ
จ้ะ
โอ้ยมันน่าเอาไอเขาเรียกอะไรอ่ะไปแต่เอาอันอีหยังก็เนี่ยเอาฝอยคัดหมอนไหมพี่น้องมาขัดเนาะแต่เราต้องไปขัดอยู่บ้านอีกไง
เออเนาะ จ้ะใช่
นี่พี่น้องจ๋าแพทได้หลายเลยเด้อ
น้องแพททำกินบ้างยัง
ยังค่ะแพทยังไม่เคยชิมเลยแต่พี่จอยน่ะเขากินแล้วเขาบอกทำหอยสามรสอร่อยมาก
เออ เลอพี่ว่ามันอร่อย เลอ
พี่พรเคยทำเห็ดสามรสไหมคะ
เห็ดซ้ำ
เห็ดนางฟ้าไปทำเห็ดสามรสอร่อย
ยังเลยจ้ะยังไม่เคยทำกับเห็ดอะนะ
เดี๋ยวปีเนี้ยเราเราเราลุยกัน
ขยับหน่อยนะคะจ้ะปีนี้ลุยลุย
เห็ดเดี๋ยวทำแพทเคยทำแล้ว เนี่ยทำหอยสามรสแต่อันนี้แพทแพทว่าจะเอาไปอบ เอาเข้าเตาอบให้แฟนกับลูกๆ
จ้ะ โอ้ยแบตเตอรี่อย่าเพิ่งหมดนะคะ
ได้มีที่ชาร์จไหมอ่ะ
มีแต่มันชาร์จไม่ค่อยเข้ากันนะ มันเป็นของโทรศัพท์อันเนี้ยอันเนี้ยอันเก่าที่ชาร์จ โอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะ
พี่น้อง
นิดนึง อันนิดนึงนะคะ
อาจจะเนี่ยไม่ค่อยเห็นแน่เลยแม่นพี่จอยปะ ใช่คุณเอนจอยไหม ถ้าใช่แกก็คงลงมา
Enjoy โอ้ย enjoy lifestyle
Enjoy Lifestyle in Denmark
ขอไปกินหน่อยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นรถดำๆใช่ค่ะ
ดีเนาะมีชุดเนาะไม่ต้องไปถ้าเอาคาดนะ
แค่ต้องซื้อ
ถ้าเอาคาดมันจะยากไงมันจะกว่าจะได้
มันมันอยากแบบมันเอาคาดหรือว่าเอาอะไรวันนั้นเอาเอาไอ้นั่นตักมันก็ไม่ค่อยขึ้น
จ้ะ
ถ้าอยากลุยเองอย่างเงี้ยมันมันได้
เนี่ย ใช่
อารมณ์มาก
ได้อรรถรสด้วย
อยากลุยเองกับพี่น้อง
<laughs> ผู้ชมก็ได้อรรถรสในการชม
ใช่ นี่ ถ้าน้ำไม่ขุ่นนี่จะถ่ายให้เห็นแบบ จะเอากล้องลงมาถ่ายเลย
เนอะ ใช่
โอ้พี่น้องเอ้ย
พอเก็บแล้วมันก็ขุ่นแล้วมันไม่เห็นแล้วอ่ะ
จกเนี่ย ถ้าน้ำบ่ขุ่นไปสิถือกล่องมือนึงแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งเลยแต่ว่ามันบ่ได้พี่น้องน้ำมันขุ่นจ้ะน้ำขุ่นเวลาห่อนี้ลงไปแล้วน้ำขุ่น แต่ว่าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็เห็นน่ะล่ะว่ามันเพิ่นเพิ่นนอนอยู่จังใดเนาะ แล้วก็สินอนโตโมเตเมอยู่นี่ล่ะหอย เพิ่นนอนถาเฮาเลย
เก็บล้างหน่อย
แพทบอกพี่พรอยู่พี่พรบอกพี่เอไม่ต้องรีบว่างเมื่อไหร่ค่อยมาหอยเขาไม่ไปไหนแล้วเขานอนรอเรา
จ้ะ นอนรอ ใช่ นอนรอเราอยู่นี่แหละมันไม่ไปไหน
อืม ไม่ไปไหนหรอกเขานอนรอเรา
เก็บมันนะ
จับผมมาแต่ละเทือจกมาเนี่ยที่ละสองที่ละสามบาทสองบาทสามเลย
อืมใช่
มันไหมพี่พรจ๋า
มันจ้ะ ได้เอาเสียงน้องแคปเอ้ยน้องแพทเข้าคลิปพี่ด้วย <laughs> อาศัยอาศัยน้องแพท
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับก็บอกได้ยินแต่เสียงมาดาม
<laughs> ดีแล้วล่ะก็ได้อรรถรสไปด้วยนะคลิปพี่
<laughs> มาดามพูดมากเกินแม่นบ่พี่น้องแค่นี้ว่าดูจนลิงหลับ
อืม
พูดจนลิงหลับ
แต่เราไม่ได้เอาลงพร้อมกันนะเนาะไม่เป็นไร เนาะ
ไม่ค่ะ
ต้องลงแบบคนละที
ลงพร้อมกันก็ได้ไม่มีปัญหา
มันดูแต่คนแล้วแต่คนดูเขาชอบเนาะ น้องแพทเขาดูมานานแล้วไง
ลงไปโลด แต่ลงไปก่อนเลยไม่ต้องรอแพท
จ้ะน้องแพทเยอะเลยอ่ะ
เพราะเรา ฮะ
พี่ต้องหาคลิปคอยลงอ่ะหมูยังเยอะอยู่
ก็ก็แพทก็บอกแล้วไงว่าทำไปเลยลงไปเลย ไม่ต้องรอแพท แพทยังมีคลิปอยู่อีก
เมื่อวานนี้ไม่ได้สักคลิปนึงเลย ไปช่วยพี่นัท
เออเมื่อวานเฮ็ดอีหยังอ่ะทำไมบ่ได้คลิป
ก็ไปช่วยพี่นัทอะจ้ะ
อ๋อเออใช่ลืม
วันนี้ต้องวันนี้ก็กลับมาโอ้โหย วิจะ cancel น้องแพทดีนะเนาะโอ้ยปวดหัว เฮ้ยจะเอาไงดีเนาะให้รอก่อนไว้เอาไม่ cancel พูดแล้ว
อืม
นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็เพาะถามหาอีก
มันมันก็บ่ได้เก็บเร็วกันกับแบบความจริงนะมันเก็บเร็วนะพี่ถ้าเราไม่ล้างเก็บเร็ว
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็ต้องล้างทำความสะอาดไปนิดนึงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มันแพทโจกขึ้นมา เต็มเลยพี่น้องจ๋า
ทำไปมันก็สนุกดีเนาะ
สนุก
ทำคลิปเนี่ย
สนุกนะคะพี่พรได้พูดคุย
แต่เวลา จ้ะ
แล้วได้เห็นธรรมชาติ
จ้ะ
ได้เจอสิ่งใหม่ๆอ่ะ
แฟนพี่ก็อยากให้พี่ไปแบบนี้แหละไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ก็เลยเออสนับสนุนนะซื้อนี่ให้ซื้อกล่องให้ซื้อโทรศัพท์ให้อะไรให้
จ้ะ อืมมาเถอะมาหาแพทนี่แหละ แล้วถ้าแพทว่างแพทก็ไปทางนู้นเหมือนวันนั้นที่ไปกัน
จ้ะ จ้ะ
อืมก็
สลับไปแล้ว ชอบให้เราอยู่เป็นเพื่อนนอน แต่ตอนนี้เขามีแฟนดีแล้วล่ะคงไม่เหมือนวันนี้แล้วล่ะ เพราะแฟนเขาดูแลเอาใจใส่ดี
จ้ะ
วันนี้ก็ไปซื้อตรงซื้อเตียงอะไรกันหมดไปตั้ง
อืม
เห็นว่าหมดไปแสนสองหมื่นได้ไหม
จ้ะใช่
เขาชอบเขาเป็นคนในนี่ไงเขาเป็นคนไอ้
ไอ้นี่
อะไรนะเหมือนน้องเหมือนแฟนน้องแพทอ่ะเขาชอบแบบของ
ของ
โรแมนติกเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะจ้ะ
ตัวเมื่อกี้ใหญ่เนาะ ของน้องแพทเมื่อกี้น่าใหญ่โอ้โห
ลงถังไปแล้ว
แล้ว ตัวใหญ่มากเลย
<laughs> ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีเหมือนกัน
เราก็ต้องลองดูนะว่าใหญ่เล็กก็คงจะเหมือนกันนะเนาะ
ใช่
ไม่
คล้ายๆกันไซส์คล้ายๆกันพี่บอล
ไอ้ไอ้น้องไอ้น้องไอ้อะไรน้องบอลเขาไม่ถามเหรอให้แม่ทำให้กินอะไร
อะไรอะคะ
น้องบอลหอยเนี่ย
ไม่ค่ะเขารู้ว่าเขาเอาไปให้แม่ปีเขา
อ๋อเขาไม่ไม่แล้วไม่ทองลองไปเก็บกินเองบ้าง
อ๋อน้องบอลน่ะเหรอ
จ้าน้องบอล
ขี้เกียจไปรับ
อ๋อไม่ลองทำให้เขากินเขาไม่อยากกินเหรอ
<laughs> อ๋อ
น้องบอลอ่ะ
เขาได้ทั้งนั้นแหละได้หมดถ้าสดชื่นเจ้านั้นอ่ะ
จ้ะ ก็เห็นว่าอยากชอบลองนู่นลองไอ้นี่
อืมเดี๋ยวเขาก็ลอง เมื่อวานเขาทำกับข้าวน่ากินแต่ว่าทีนี้แพทยุ่งกับการตัดคลิปแพทก็เลยไม่ได้ถ่ายลง
อืมจ้ะ
เขาทำกับข้าวกินเอง ก็ผักที่เราหาซื้อแล้วก็หาไปไว้นี่แหละผัก
จ้ะ
ที่เรามีนี่แหละ อยู่หมองเดียวนี่ว่าได้ไปใส่ด้วยพี่น้อง อยู่แต่ที่เดิมนี่นะไม่ได้ไปไหนนะ
มองเดียวนี่แหละ
อืม เยอะ
เยอะ
เนี่ยถ้ารอแกก็ไม่ได้ไปนะเนี่ยพี่จอย แพทเขียนไปแล้วแกไม่ได้อ่านมั้งแพทบอกว่าแกบอกว่าจะไปหาแกกี่โมง
อ่า
แพทก็เลยว่ามาเจอกันที่นี่ไหม
จ้ะแกก็มีรถเนาะเออดีเนาะ
ใช่ไม่แล้วแกก็บอกว่าอ๋อจ้าอ๋อจ้าแล้วอะไรเนี่ยไม่เห็นว่า
เอออ๋อจ้าแล้วไง
คุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ
แล้วแกไม่ค่อยได้อยู่กับโทรศัพท์ถ้าแกทำกับข้าวแกจะชาร์จแบตไว้ไง
จ้ะ
แกกำลังเรียนรู้โทรศัพท์ใหม่ด้วยแกซื้อโทรศัพท์ใหม่เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะ มาทำคลิปโดยเฉพาะ
จ้ะ เริ่มปวดแอวแล้วพี่น้อง
เออ <laughs>
ปวดแอว
เหมือนกันเลย
ปวดหลังแล้วพี่น้องปวดแอว
<sighs>
โอ้
เออกำลังยืนขึ้น
แอวเสียได้แบบนี้
เสียสู้เลยบัดนี้
ถ้าเป็นพี่เอกก็พูดไปอีกแบบนึง
<laughs> มันตลก
อืม
ตลก เอาไปไหนมาเหรอ
อะไรนะพี่
หอยหาไม่เจอ
เอาขยับที่สิคะมาขยับมา ขยับหมองจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เออ เอาตรงนี้แป๊บนึงค่ะอืม
แค่ก็จะขยับที่เลย
จ้ะ
ง่ายมองก็พี่น้อง
มันก็แปลกเนาะมีหงมีหอยเนาะอะไรก็อยู่ในน้ำอ่ะ
อัน อืมตรงเนี้ยพี่จอยอ่ะรู้คนแรก
เหรอเออเออนะ
พี่จอยใช่ พี่จอยแก แกมานั่ง กับแฟนแกแล้วแกก็มองลงไปในน้ำแกเล่าให้ฟัง
อ๋อ
แกก็มองลงไป
จ้ะ
แล้วแกเห็นหอยนอนอยู่
โอ้
แกก็เลย แกก็ล้วงจับขึ้นมาเลยแกบอกอ้าวนี่มันหอยกาบนี่หว่า
เอา เออ
แกเล่าให้ฟัง
เจ้
เขามาอยู่นี่สิบปีแล้วอะค่ะ
โอ้จ้ะก็นานแล้วนะ
มาแต่งงานสิบปีแล้ว
นานแล้วเนาะ
มีแพทนี่เพิ่งมา
จ้ะ
แพทเนี่ยมาน้องน้องล่าสุดเลยน้องใหม่ล่าสุดเลย
น้องล่าสุดเลย
มาสากว่ามูพี่น้องเลยแพท
<laughs>
มาเดนมาร์ก
มาซากับหมู
น่าจะมารุ่นเดียวกันเนาะพี่พรเนาะ
กับใครอะจ๊ะ
ฮะ
กับใครคะ
กับพี่พรนั่นแหละกับพี่พรพี่จอย
ยี่ยี่สิบปีแล้ว
เนี่ยพี่พรเขามาอยู่นานแล้วไง
จ้ะยี่สิบปี
ตอนนั้นแพทยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดเหรอ
<laughs> พี่พร มันยังไม่เกิดเลย
เดี๋ยวพี่ไปเอานี่แป๊บ เห็นมันเหลืองๆอะไรนะ
<laughs> ระวังเด้อ
ระวังเด้อเอ้ยมันช่วยระวังนะอย่าบอกให้ตัวเองระวังเด้ออีกอ่ะ ลูกตัวเอง
อันที่จอดจอดอยู่นี่เป็นอันนี่นี่เป็นเรือเข้าเจ้าเด้อพี่น้องเรือนี่บ่แม่นแบบใส่น้ำมันได้เป็นเรือพายพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใส่น้ำมันเด้อ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำมันมองเรือจอดมันหอยเข้ามากินมันก็บ่สะอาด
ใช่
มันสิ
โอ้ยไปเอาตรงนู้นมาค่ะนี่ค่ะเต็มมือ คนเขาก็คงมอง
ถามก็ตอบไป จะซนกล้องไปเด้
อืม
Hold op, hvad laver I? Er det øh,
Det er muslinger, ja.
muslinger? Hold op.
<laughs>
Er de lige her på bolværket?
Ja, det er det.
Ja. Nå.
Det er rigtigt.
Fantastisk.
<laughs>
De er store, hva'?
Ja.
Ja, nogle store, nogle små. Men det er svært at se. Vi skal bare
เขาถาม
<laughs> Den på det.
ว่าอะไร
Når man står her, så kan man ikke se det.
Ja, så roder du mudderet op, eller ja,
<laughs>
Det bor ikke så langt ned.
så man mærke sig fra.
Nej.
Ja, det var ja, det kom frem.
เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็อยากหูว่าเขาเห็นอย่าง
เนาะ อยากรู้อยากเห็น
ครั้งก่อนเขาก็ถาม นี่ล่ะคนไทยวิถีคนไทยนะจ๊ะ วิถีคนไทยหากิน
<laughs> อยู่ที่ไหนก็อยู่เงี้ยเนาะพวกเราอะเนาะ
จ้า ว่าว่าอยู่ไสหมู่ข่อยก็หากินหาอยู่หากิน
คนไทย
แม่นหมู่เจ้าปิดห้างปิดหงข่อยก็มีแนวกิน <laughs> พี่บอล
ใช่ไหมเออน้องแพทตรงนั้นมันไม่ไม่ไม่ลมแรงเหรอน้องแพทอ่ะ
ถึงเขาจะปิดห้าง ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ถึงจะปิดห้างปิดอะไรเราก็มีแนวกินจ้ะพี่น้อง
จ้ะใช่
เปลี่ยนมุมบรรยากาศพี่น้อง
เดี๋ยวพี่ขยับไปทางนี้นะเพราะว่า
ขยับไปเลยพี่พรขยับไปเลยจ้าจ้า
เห็นไอ้ไอ้นั่นบัวบัวแกล้งเอาแต่
จ้า
สุดท้ายจะหยิบบัวใส่
เอาโลดเอาโลด
ไปขยับไปทางนู้นเนาะนิดนึงค่ะ คุยดังๆนะพี่จะได้เข้าคลิปพี่ด้วย <laughs>
ได้ยินว่าพี่พรแล้วว่าให้แพทเบาดังๆพี่น้อง
ให้น้องแพท คุยดังๆแมวดังๆจะได้คลิปจะได้เสียงเขามาเข้าช่วยคลิปเราด้วยไงน้องแพทก็คุยสนุก
อ้าวพี่จอยโทรมารับโทรศัพท์
น้องแพทก็คุยสนุกอะ มาต่อกันจ้ะ
ค่ะ
มาต่อกันเนาะ
อันจะมาไหมนี่คะ
มามามา
อันว่าสั้นเดี๋ยวแพทเก็บหอยแล้วกับพี่เพิ่นขับรถไปหาแล้วไปยูสมินเลอร์จะมาเอาคลิปหอยไหม ไปจะมานี่ถ้างั้นจะรอแต่ว่าผมแพทลงแล้วแล้วพี่มาพอดีเดี๋ยว สิให้ยืมสูตร เอามีสูตรใด ป้าเฮ็ดแล้วก็มา มาเอาคลิปบักหอยแล้วค่อยไปเก็บหากันมองที่พี่บ้านอ่าซ้ำ อ๋ออืม แล้วสิมาจะงงคะ อ๋อ เออ
น้องแพทคุยกับพี่จบ
ว่าสั่นเอาสิว่าแพทแล้วจากนี้แพทไป ขับรถไปหาเจ้าแล้วเฮาขับรถไปยูสมินเลอร์กัน โอ้ขับไปไปเอาพี่กันบอกมากับพี่พรนะจ๊ะ
ได้แวะได้น้องแพทแวะได้
ก็จะไปหาเจ้าเดี๋ยวบัด ก็สิไปหาเจ้าอีกเดี๋ยวบัด คือเฮ็ดจังซั่นนะเว้าป้าข่อยจำทางได้ดีนะจ๊ะ พี่บอล
ฮะ
แก บอกป้าข่อยจำทางได้ดี เออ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 โอเคโอเคเอาซ้ำนี่ละจ้ะ จ้าจ้ะ แพทจำทางไม่ค่อยได้พี่
อ๋อทางไปบ้านเขาเหรอ
ไม่ทางไหนก็ตามแพทถ้าต้องแพทต้องไปบ่อยๆแพทถึงจะจำได้
จ้ะ
ไม่ได้เปิดเลย
พี่อะดิ
ปิดกดปิดก่อนแล้วพี่จะได้จำได้ว่ามันตรงจุดไหนแล้วค่อยสตาร์ทใหม่แล้วพี่เวลาพี่ลบพี่จะลบง่าย
จ้ะจ้ะ เออเออจ้ะใช่
เออ